สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมินบุรีคลังรถอัลติสมือสองนะคลังรถมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะมีรถมือสองประมาณ สี่ร้อย คันนะครับจอดเรียงรายให้พี่ๆรับชมนะครับทุกรุ่นทุกโฉม แต่ของเราเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งแน่นอนอัลติสนะครับและอัลติสเนี่ยมีเยอะที่สุดนะครับสต็อกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คัน ใครสนใจนะครับอัลติสไม่ว่าจะรุ่นไหนสีไหนโฉมไหนนะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ ถ้าเป็นโฉม new นะแบบนี้นะครับไมล์เริ่มต้นผมมีไมล์หกหมื่นนะปีประมาณ สิบเก้า ผลิตปลายปีนะครับแล้วก็ปี ยี่สิบ ก็มีไมล์ประมาณสัก แปดหมื่นนะแล้วก็ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด ก็มีนะครับเช่น จี อาร์ นะไมล์แปดหมื่นนะครับปี สิบเก้า ผลิตผลิต สิบเก้า นะครับจด ยี่สิบ ก็คือออกจากโชว์รูมป้ายแดงอ่ะปี ยี่สิบ มันผลิตแบบเดือนธันวาอะไรเงี้ยแล้วนะครับใครสนใจไฮบริดก็มีคันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดโฉม new ช่วงนี้เข้ามาเยอะนะครับใครกำลังมองหาอยู่ช่วงเนี้ยเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะคันนี้ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะในอัลติสที่มีทั้งบริษัทนะครับเป็นอัลติสที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในบริษัทเพชรยนต์เลยกว่านะครับ หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Entry นะครับคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ ดังนั้นคุณสบายใจได้เบาะภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับขุมกำลังไฮบริดใช้มาประมาณเกือบเกือบสี่ปี ดังนั้นมันยังรับประกันจากศูนย์บริการอีกประมาณ หก ปีเลยนะนะครับแบตเตอรี่มีปัญหาอะไรนะครับเปลี่ยนที่ศูนย์แก้ไขที่ศูนย์ได้นะครับศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศรับประกันเหลืออยู่อีก หก ปีนะครับสบายๆชิวๆป้ายแดงออกมา เก้าแสน กว่า ตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์แท้ไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย กิโลนะครับและที่สำคัญเขาเข้าศูนย์มาล่าสุดแต่ตอน เจ็ดหมื่น กับอีก หนึ่งร้อย ดังนั้นหมายความว่าคันเนี้ยนะครับคุณขับอีก เก้าพัน เอ่อ เก้าพันสี่ร้อย โลนะครับค่อยเอาไปเข้าศูนย์ตามรอบมันประวัติโชว์ออนไลน์ตามศูนย์ทั้งหมดนะครับส่วนน่าใช้เป็นตัวไฮบริดแล้วนะครับโลโก้แบบนี้เรารู้อยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นไฮบริดนะครับแบบนี้นี่นะครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุณใช้ต่อยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะอะไรไฮบริดของเอาของโตโยต้านะครับมีผลิตมาแล้ว สิบ กว่าปีนะครับประมาณ สิบสอง ปีแบบนี้นะดังนั้นน่ะมันเป็นระบบไฮบริดที่เสถียรที่สุดนะครับมานานกว่า Honda นะครับนานกว่ายี่ห้ออื่นนะครับแล้วก็เป็นรถยอดนิยมตลาดมีนะครับก็อะไหล่ที่เป็น โอ อี เอ็ม นะครับหรืออะไหล่ประวัติศูนย์นะครับอะไหล่มือสองผมบอกเลยว่า ท่วมๆนะสำหรับค่ายโตโยต้านะครับอ่ะป้ายแดงออกมา เก้าแสน กว่าตอนนี้แค่ ห้าแสน กว่าๆนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันสองร้อย นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสวยน่าใช้มาเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดของคันนี้กันนะครับโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daylight นะมี มีคลิปฟ้าๆแบบนี้นะเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับโลโก้โฉม new แบบนี้นะครับกระจังหน้าสองเส้นเล็กๆแบบนี้ ด้านหน้ามีโลโก้ฟ้าๆเป็นไฮบริดนะครับนี่ด้านหน้ากันชนหน้านะครับสีเดียวกับตัวรถแล้วเป็นสีดำคาดกลางนะไฟตัดหมอกมีให้แล้วเป็นเดิมๆโรงงานสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆนะครับสันเหลี่ยมโคมสวยๆกระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะได้เป็น acoustic glass นะครับกระจกเก็บเสียงนะและที่สำคัญคันเนี่ยมีกุญแจสำรองให้พี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับโป่งซุ้มล้อแนบแนบสนิทแบบนี้ล้อแม็กสิบหกนิ้ว เสียลอยดิสเบรกมีให้แล้วทั้งสี่ล้อนะยางดันลอบเดี๋ยวผมเช็คปียางให้เอาคันนี้ได้ยางปลายปียี่สิบสองนะครับยางปียี่สิบสองนะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบครบกระจกพับข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับปรับไฟฟ้าได้นะมือจับเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านคนขับเนี่ยจะเป็น Smart Entry แล้วนะสันเหลี่ยมคมสวยๆด้านบนด้านล่างสวยกริบกริบแบบนี้นะครับโป่งซุ้มล้อหลังสวยกริบกริบแบบนี้ใครสนใจนะครับ Altis นะครับที่เป็นไฮบริดนะ Altis ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะคันนี้เลยนะครับยี่สิบสี่โลลิตรนะครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ขุมกำลังไฮบริดรับประกันสิบปีนะก็เหลืออีกหกปีนะครับเข้าบริการที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมว่า ถ้าผมดูเองนะผมว่าไฮบริดอ่ะมันก็เป็นตัวเลือกที่ที่น่าใช้กว่าแบบตัวหนึ่งตัว หนึ่งจุดหก นะอันนี้ส่วนตัวนะเพราะว่าที่บ้านนะครับคุณแม่นะเขาใช้ไฮบริดนะครับเขาใช้ไฮบริดของ Toyota นี่แหละรถปีสิบสี่นะครับมันก็ขับดีนะเขาวิ่งมา สองแสน กว่าโลนะครับมันก็คุ้มค่าครับของเขาคันนั้นน่ะ เขาเคลมไว้ยี่สิบสี่โลลิตรเนาะเขาวิ่งจริงได้ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็มันก็จะอยู่ไล่ๆประมาณนี้แหละนะครับอ่าสเปคที่เขาแจ้งมาว่ามันก็คือคุณขับแบบตรงๆอ่ะนะครับไม่ค่อยได้เบรกใช่ไหมนะครับอาจจะขับแค่ร้อยเดียวเก้าสิบแต่ถ้าเราวิ่งจริงอ่ะแม่ผมได้อยู่นะประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะได้อยู่นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะโลโก้ไฮบริดคมๆชัดๆนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ texture เป็นโครเมียมแบบนี้โลโก้สีฟ้าๆแบบนี้นะครับเท่ๆแบบนี้อ่ะตัวล็อกไฟฟ้าทางด้านหลังมีนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ซีลซิลิโคนอยู่ครบๆนะสปอตเป็น arc คมๆชัดๆนะครับไฟยี่ห้อของแท้ของเดิมไทโคอิโตะซีลซิลิโคนด้านบนนะด้านบนตรงนี้ไม่มีโดนไม่มีจิ้มไม่มีเจิมมานะครับสีข้างในด้านๆสีข้างนอกเงาๆนะครับผมเช็คให้ละเอียดนะครับผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคัดรถมือสองคุณภาพเกรด เอ ให้พี่ๆแบบนี้นะแล้วก็ผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานนะครับตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะไปอบรมมาไป train มานะครับอ่ะมีใบ certificate นะครับหรือใบรับรองการตรวจรถนะครับเป็น inspector ได้นะครับดังนั้นทุกคันนะครับผมเช็คให้พี่ๆละเอียดนะครับคันไหนไม่ชัวร์นะครับคันไหน ไม่ค่อยสบายใจนะครับก็จะไม่เสนอขายนะผมคัดแค่เกรด A นะครับเพราะว่าต้องบอกงี้ผมขายเดือนละ ทั้งบริษัทขายเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบคัน ถ้าเราเอาคันที่มันเกรดไม่ดีให้ลูกค้าเนี่ยมันน่าจะปวดหัวนะฮะเพราะว่าลูกค้าน่าจะตีกลับมาเป็น defect เยอะนะครับดังนั้นเราคัดนะครับแบบชัวร์ๆแบบดีๆให้ไปเลยนะดังนั้นก็ช่วยลดเวลาผมด้วยนะครับแล้วลูกค้าก็ happy นะได้รถที่สวยงามสบายใจสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวคันนี้รอใส่ล้อสำรองนะครับเขาถอดล้างอยู่นะแล้วด้านในนะครับโครงสร้างแบบนี้ผมว่าดีนะถอดล้อสำรองแบบเนี้ยนะคุณจะได้เห็นเลยนี่นะครับโครงสร้างมันเดิมนะไม่มีชนไม่มีออกไม่มีพ่นสีไม่มีทำใหม่นะครับเครื่องมือแม่แรงแบบนี้ก็อยู่ครบๆนะครับใครสนใจนะครับ อัลติสมือสองนะทักมาที่เพชรยนต์ได้เลยนะทักมาที่เป็กนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่นี่อัลติสเนี่ยขายมาน่าจะเจ็ดร้อยคันนะครับแล้วก็ขายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยคันนะนะครับช่องผมนี่ก็เปิดมาสองปีกว่าแล้วคุณไว้ใจได้คุณสบายใจได้นะไม่ใช่ช่องที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับเปิดมานานแล้วนะสำหรับเป็กอัลติสมือสองนะครับลองไปดูประวัติเก่าๆได้นะครับอ่ะมีหลายรุ่นหลายคันนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาได้ด้านข้างฝั่งนี้ body ฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อนะครับตัวล้อนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะโลโก้ไฮบริดนะซ้ายขวาอยู่ครบๆสวยน่าใช้เวลาเปิดตรงนี้มีกุญแจแบบ Smart Entry นี่เปิดแบบเซ็นเซอร์ได้นะครับภายในสวยงามมากนะครับเป็นความสวยงามที่ไม่ได้ดูเยอะเกินอ่ะมันเป็นแบบ basic basic แต่สวย นะครับตรงนี้มีวัสดุบุนุ่มนะรองศอกนะครับตรงนี้เป็นบุเป็นบุนุ่มหมดแล้วนะครับเป็นตัวปรับแบบเนี้ยเป็นจอยสติ๊กแล้วนะครับตรงนี้เป็น glossy นะปรับกับสีเทาแบบนี้ลงตัวสุดๆนะครับอ่ะด้านหน้านะครับคอนโซลเป็นสีดำ นะคอนโซลเป็นสีดำนะครับเบาะนะครับเป็นแบบผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับมีปีกแบบนี้นะโอบอุ้มสรีระนะเป็นแบบ bucket seat นะครับเหมือนพวกเก้าอี้เล่นเกมอะนะครับเก้าอี้ gaming ตรงนี้มีรูระบายอากาศเหมือนกับพวกแคมรี่แล้วนะครับระบายความร้อนได้ดีระบายความเย็นได้ดีนะครับนั่งแล้วก้นไม่ร้อนนะระบายความร้อนได้เร็ววัสดุเป็นบุนุ่มเป็นแบบ soft touch นะครับทั้งหมดและที่สำคัญลืมพูดไปเลยนะโฉมนี้นะครับเป็นโฉมแรกที่เป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ นะครับเข้าโค้งนะครับยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นระบบต่างๆ Aerodynamic เขาดีขึ้นนะเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกของ Altis นะครับและรุ่นที่สามของ Toyota รุ่นแรกคือ ซี เอช อาร์ นะครับปีสิบแปดรุ่นที่สองคือ New Camry ปีสิบแปดและรุ่นที่สามคือ New Altis นี่แหละปีสิบเก้าผลิตปลายปีขึ้นไปนะแต่คันนี้ได้ปียี่สิบนะครับก็ได้โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ และช่วงล่างเป็น Double Wishbone แล้วนะช่วงล่างเหมือนกับ Camry คือปีกนกคู่นะครับเวลาเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยการสั่นสะเทือนเข้ามาในตัวรถมันจะน้อยลงนะครับนุ่มสบายนะขับ feel Camry แต่รถเก๋งที่มันเล็กลงมานะภายในน่าใช้เดี๋ยวเข้าไปสตาร์ทเข้าไปทดลองกันนะครับนี่มีปุ่ม push start แบบนี้นะครับ เป็นตัวไฮบริดนะครับเสียงมันจะเงียบๆหน่อยนะครับไม่ได้รบกวนอะไรมากมายเนาะหนึ่งเลยกระจกนะครับเขาได้เป็นลดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ acoustic glass นะแล้วก็ภายในนะครับก็เงียบเพราะมันเป็นระบบไฮบริดเนาะไฟฟ้าทำงานนะครับนี่จอนะครับก็จะมีบอกหมดเนาะไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยนะครับเข้าศูนย์มาล่าสุดนะตอนเอ่อ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยอ่ะนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาหกร้อยโลนะครับสวยน่าใช้ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์เจ็ดหมื่นนะครับนี่ตรงนี้นะครับปรับแบบ auto ได้นะครับเขาจะคำนวณอุณหภูมินะครับให้มันเข้ากับที่เราเซตไว้นะมีไล่ฟ้าหน้านะครับไล่ฟ้าหลังนะนี่หนาวไปนะขออนุญาตนะผมว่ายี่สิบสี่อ่ะกำลังดีนะแล้วกด auto ปุ๊บเขาจะคำนวณอุณหภูมินะยี่สิบสี่มันก็เหมาะกับสองเมตรแบบนี้นะแรงลมนะครับแรงลมสองแบบนี้นะมีไล่ฟ้าหน้าไล่ฟ้าหลังมีโหมด Eco นะครับ Heat Cool ต่างๆให้วิทยุนะครับของเดิมของแท้นะโรงงาน Toyota นะครับปรับเสียงง่ายๆเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆได้นะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะตรงนี้มีโหมด อี วี Mode แบบนี้นะกดได้นะครับมันก็จะเชื่อมมาตรงนี้นี่ นี่ อี วี Mode อะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวก Drive Mode ต่างๆปรับได้มีเกียร์ B ด้วยนะเกียร์ขึ้นเขา นะครับมีเกียร์ B นะเกียร์ขึ้นเขาให้แล้วนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับมีตัวโฮนะตัว P กดตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้ได้เลยนะจะเข้าเกียร์ข้างบน P ก็ได้หรือจะกดตรงนี้ให้มันเป็น P ล็อกเอาไว้ก็ได้นะครับกุญแจมีสองดอกสำรองครบๆนะกุญแจ Smart Entry เปิดท้ายได้นะเป็นเซ็นเซอร์ได้นะครับสวยน่าใช้นะผมว่ามันคุ้มนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย เองตลอดสัญญามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศด้านหน้าเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดแล้วนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเสา A และเข่าคนขับด้านหน้าห้าด้านหลังสอง สวยน่าใช้เบาะแบบสภาพดีมากอะนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกเลยคุณคุ้มค่าคุ้มราคานะไปใช้งานต่อยาวๆนะครับหลักสิบปีสบายๆนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหน้านั่งสบายด้านหลังก็ใช้ย่อยนี่นะครับเบาะเป็นผิวสัมผัส soft touch นุ่มๆเหมือนกันรองรับคาร์ซีทเด็ก bucket seat นะรองรับคาร์ซีทเด็กนะครับแบบนี้นะครับภายในได้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยสะอาดมากนะคันนี้เป็นรถผู้จัดการใช้มือเดียวนะครับนี่ด้านหน้าสีดำด้านบนพรมสักหลาดไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยนะครับสวยน่าใช้แบบนี้คุณได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะมีนี่ครับแอร์นะแอร์หลังมีให้แล้วนะสำหรับ Altis นะครับไฮบริดโฉมนี้มีแอร์หลังให้คุณแล้วนะครับตู้แอร์มีสองตู้นะตู้แอร์ตรงกลางกับข้างหน้านะครับผมแนะนำนะข้างหลังไม่ควรปิดนะควรเปิดเบาๆไว้ก็ได้นะครับมันจะได้ทำงานตลอดถ้ามันปิดเนี่ยบางทีแบบผมว่าข้างหน้ามันทำข้างหลังมันมันไม่ทำงานเนี่ยมันอาจจะมีเสียได้ในอนาคตเนาะถ้ามีแอร์หลังผมแนะนำให้เปิดไว้และเปิดเบาๆก็ได้นะครับแล้วมันช่วยทำให้อุณหภูมิในรถนะครับปรับตามเนี่ยอุณหภูมิที่เราเซตไว้ว่ายี่สิบสี่นะมันจะดีขึ้นเร็วไวขึ้นนะครับด้านหลังนะครับมีแอร์แบ็กซ้ายขวาผมนั่งแบบนี้นะครับเซตแบบนั่งจริงนะครับวันนี้ขออนุญาตนะใส่เกงขาสั้นวันหยุดนะครับมาถ่ายคลิปแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะครับเข่าเหลือเยอะนะครับแล้วก็ headroom เหลือเยอะนะครับแบบนี้นะนั่งสบายแอร์แบ็กหลังมีให้ความปลอดภัยโคตรดีนะครับคุณได้ไปนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนสำหรับ Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid นี่ Hybrid อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะคุณดูไฟเขาสินี่เป็นแบบ light guide นะฮะแดงแดงเข้มๆแบบนี้นะ หนึ่งจุดหก จะเป็น แอล อี ดี นะอันนี้จะเป็นแบบ light guide นะครับ แอล อี ดี แบบลากยาวเต็มระบบแบบนี้สวยน่าใช้แน่นอนนะได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆนะครับและไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์พร้อมกับ daylight นี่สตาร์ทให้ดูแล้วนี่ daylight เป็นออกฟ้าๆด้วยนะเป็นสีสีธรรมดานั่นแหละแต่มันมีกรอบฟ้านะครับอ่ะสวยน่าใช้แบบนี้นะครับสนใจโทรเลยศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม สี่เดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปจัดให้พี่ๆนะถึงบ้านทั่วประเทศเลยมาดูภายในกันนะครับ ซอกประตูนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับใดๆนะครับบนล่างนี่นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังก็อยู่ครบๆนะเดี๋ยวดึงนะครับด้านข้างให้ดูนะพยายามถ่ายนะครับแบบพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะถ่ายเหมือนแบบเรามารับชมเองเลยนะครับจะได้แบบสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้นะครับทุกซอกทุกมุมนะตัว U ต่างๆสปอตเมนอาร์คมชัดแบบนี้นะครับสวยเดิมกริบกริบแบบนี้นะซื้อได้แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวนะครับพาพี่ๆนะครับรับชมทางด้านหลังกันต่อนะโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้างนี่รอยหนีบชุบบอสีต่างๆอยู่ครบๆนะครับนี่ไล่เรียงกันไปเนาะสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆสวยน่าใช้แบบนี้นะครับมีที่ Altis นะครับตัวไฮบริดแบบนี้นะสนใจรีบทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ตะกี้เปิดไฟไว้นะครับแล้วก็ดับเครื่องนะมันเลยร้องนะครับอ่ะมีก็ตัวระบบเตือนอะไรเงี้ยครับมีให้ปกตินะครับ อัลติสไฮบริดนะครับไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะมาแล้วนะใครสนใจรีบทักเลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ มาเดี๋ยวพาดูนะครับโครงสร้างทางด้านหลังฝั่งนี้ ทางด้านข้างของข้างหลังนะครับรอยหนีบชุบบอสีนะครับต่างๆสปอตเมนอาร์คนะครับคมๆชัดๆตัว ยู ไม่มีรอยออกไม่มีรอยเชื่อมนะครับไม่มีรอยพ่นทับใดๆหลังคงหลังคานะสะอาดสะอ้านหลังคาสะอาดมากนะครับแล้วก็ไม่มีรอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยบุบ ด้านหน้าสวยน่าใช้นะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างทางด้านนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับสภาพดีมากๆนี่นะครับรถนะครับนี่แผ่นเพลทของเดิมนะปียี่สิบของเดิมของแท้แน่นอนนะพวกนี้นะครับเอาดึงตรงนี้กันต่อ รถก็ใช้งานประมาณสี่ปีนะครับก็รับประกันนะครับอีกประมาณหกปีนะอีกประมาณหกปีนะสำหรับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะสภาพดีนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับรถของเพชรยนต์เนี่ยคัดเกรด A ให้พี่ๆแล้วนะครับ สามารถนะครับจองออนไลน์นะแล้วเดี๋ยวผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านหรือที่ทำงานนะครับทำสัญญาเสร็จค่อยมารับรถนะครับหรือจะให้ส่งรถนะก็มีบริการส่งนะครับโดยรถสไลด์นะถึงหน้าบ้านท่านนะครับหรือที่ที่ท่านนัดท่านนัดหมายไว้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ส่งรถได้ซื้อสดก็ส่งรถได้นะครับมาเดี๋ยวเปิดข้างหน้านะครับห้องเครื่องให้ดูกันตะกี้เราดูกันข้างหลังกันก่อนเนาะแล้วก็รอบรอบคันนะครับสำหรับสี่บานประตูนะครับอันนี้เรามาดูข้างหน้ากันบ้างนี่ขุมกำลังไฮบริดนะครับบวกกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะของ Altis โคตรทนนะแล้วเสถียรมากๆผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ไฮบริดเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อะครับมันมีมานานแล้วนะตั้งแต่พีอุทใช่ไหมอ่าตั้งแต่ปีนู้นนะสิบเอ็ดนะครับพีอุทมีปีสิบเอ็ดอันนี้ปียี่สิบสี่นะมีมาแล้วอ่ะประมาณสิบสามปีโอ้โหคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคุณได้เครื่องที่มันทนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ระบบไฮบริดที่มันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประหยัดน้ำมันตามสเปคเขายี่สิบสี่โลลิตรนะวิ่งจริงอาจจะสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับก็คุ้มแล้วนะในยุคที่น้ำมันราคาขยับขึ้นแบบนี้แล้วคุณได้แบบนี้ไปใช้นะถ้าเฉลี่ยวิ่งสักวันละ สี่สิบ ห้าสิบ โลผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะครับและที่สำคัญอ่ะความคุ้มมันก็มันก็ส่วนหนึ่งแต่ผมชอบความเงียบของไฮบริดอ่ะนะครับมันจะเงียบนะแล้วมันนุ่มนะแล้วช่วงล่างมันดีนะบวกกับโฉมนี้ที่ช่วงล่างมันดีๆแบบนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้ในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมกำลังไฮบริดแบบนี้นะครับอยากให้ดูนะครับซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศนะเวลาขึ้นรูปเหล็กตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีเพิ่มมาหนึ่งก็คือตัวไฮบริดนะครับเป็นคำเตือนไฮบริดเพิ่มเข้ามานะครับปกติก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใช่ไหมอันนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาสองอันนะของตัวไฮบริดนะครับแบบนี้นะสติ๊กเกอร์คำเตือนมกด้านบนรูระบายอากาศนะซีลซิลิโคนไม่มีรอยจิ้มไม่มีรอยชนนะไม่มีรอยบุบเลยนะครับตรงนี้ฝากระโปรงหน้าของเดิมของแท้โตโยต้าทุกบ้านฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับเช่นเดียวกับซอกแก้มข้างในนะเดิมๆกริบๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆแบบนี้นะครับคานหม้อน้ำหน้านะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไฟหน้าของแท้ของเดิมยี่ห้อไทโคอิโตะ นะครับคันนี้สวยกริบซื้อได้นะนี่ นะครับคานหม้อน้ำหน้าไม่มีรอยแกะเลยนะสภาพดีนะครับไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคัดให้แล้วคันนี้สบายใจได้คุณซื้อได้แน่นอนนะครับ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Entry ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย เพิ่งเข้าศูนย์มา หกร้อย กิโลนะครับคุ้มค่าสวยน่าใช้แบบนี้นะครับสนใจติดต่อผมเลย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ Line ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย นะครับมีรุ่นอื่นนะครับอีกหลายคันนะทยอยเข้ามาเยอะนะครับแบบนี้นะมีรุ่นอื่นๆอีกหลายคันทยอยเข้ามาเยอะใครสนใจก็ทักไลน์มาได้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยอัปเดตใหม่แบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ